ามห้าแปด
สิบสามห้าสิบแปด
ค่ะ จะซ่อมแซมบ้านจะติดปัญหาอะไรไหม
จะซ่อมแซมบ้านจะติดปัญหาอะไรไหมห้าแปดห้าแปดลาภะ
ค่ะ
ลาภะอะไรคะ
ราคากระดุมพระสองเก้า
กระดุมพระ
แล้วก็
กระกระดุมพระมีมีเลขอะไรอ่ะ
ตนุตนุสองเก้าค่ะสองกับเก้า
สองกับเก้าอ๋อ
ก็ตนุห้าหกค่ะ
แล้วก็ ตน
เป็นบาทใน
ตนุห้าหก ซ่อมแซมบ้าน จริงๆพบดีหมดนะ
แต่ แต่ดาว
ระวังนะคะว่าการซ่อมครั้งนี้จะบานปลาย นะคะ เพราะอ่ะโอเคอันนี้มีพยากรณ์เลยนะ
อืม
ลาภะกระดุมพระตนุให้เลยดี ดีบวกดี บวกดี ระวังระบบน้ำหน่อยนะคะ ให้ไปเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราแล้วเรามาดูกันค่ะ
ค่ะต้อง
พระรหัสมาจากไหนปัตตานี ปัตตานี พันธุอ่ะเห็นไหมบ้าน บ้านพันธุคำถามนี้พันธุนี้ไม่ใช่จิตใจคือบ้าน พันธุ ดาวศุกร์มาจากสุภะ กระดุมพระ ใครอ่านออก อ่านมาสิ ต้องแก้ตรงจุดไหนเพราะว่าจุดนี้เสีย ไม่ใช่ เสียแค่นี้ อ่ะดาวสองตัวนี้เสีย หนึ่ง ต้องขอเจ้าที่ก่อน นะคะ ดาวพฤหัส สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสีย ถามเขาสิคะว่า ได้ไหว้เจ้าที่บ้างหรือเปล่า
ได้ไหว้เจ้าที่ไหมคะพิมพ์มาหน่อยค่ะ
นะเพราะว่าปัตตนิพันธุน่าจะอยู่ที่บ้านนะหนึ่ง
เขาเขาเขาอ่านเองว่าติดปัญหาเรื่องเงินไหมคะ
ก่อนทำ ติด
แต่เราไม่ตอบ
ไม่ใช่คือคือติดปัญหาเรื่องเงินอ่านมันดูดูนะกระดุมพระสุภะติดปัญหาเรื่องเงินด้วยจริงๆแล้วเนี่ยการการซ่อมครั้งนี้อาจจะบานปลายเพราะดาวเสียทั้งสองตัวใช่ไหมดาวเป็นนิดเลยอาจจะบานปลายแล้วปัตตนิพันธุแต่พี่หมิวกลับมองว่า น่าจะไม่ต้องก่อนทำหนึ่ง
อ๋อ เพิ่งได้บ้านจากพ่อค่ะยังไม่มีกุญแจเลยค่ะ
อ๋อ
สุภากับพ่อ
มันถึงได้เจอปัญหาไง แต่ถ้าจะทำนะคะ ให้ไหว้เจ้าที่ก่อน และศึกษาดีๆดาวพฤหัสศึกษาดีๆว่าการซ่อมครั้งนี้มันจะบานปลายไหมหรือ ระวังผู้รับเหมา ทิ้ง ระวังนะ มันอาจจะทำให้เราต้องเสียเงิน เสียเงินแบบต้องพูดง่ายว่าเราต้องศึกษาดีๆก่อนว่าบ้านหลังนี้ถ้าเราซ่อมแล้วเนี่ยมันต้องต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่เพราะไม่งั้นมันจะบานปลาย นะคะ พยากรณ์แค่นี้ เหตุผลที่ว่าเจ้าที่ไหมเพราะในกระดุมผ้าเขามีดาวเกตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ตรงคำถามนี้ในคำถามนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ ถ้าถ้าเราแก้ตรงนี้ได้ ก็ทำได้